นะคะมุกรายงานมาค่ะจะพาไปดู ตอนนี้นะคะดราม่าแรงมากค่ะสำหรับครัวบ้านดิวนะคะ กับข้าว สาม อย่าง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ชาวเน็ตหลายคนนะคะ ตั้งข้อสงสัยค่ะ บอกว่าเวลาที่ดารามาขายอาหารหรือว่าขายขนมนะคะ มักจะขายราคาแบบ overprice นะคะ ซึ่งอีกหนึ่งเคสนี้ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งกระแสที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากเลยนะคะสำหรับครัวบ้านดิวค่ะ ที่จะมีอาหารก็คือว่ามีน้ำพริก มีผักสด มีปลาสลิดนะคะ แล้วก็มีต้มจืดหน่อไม้ค่ะกระแสความถูกปากนะคะ อร่อยไม่อร่อยเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ในส่วนเรื่องของราคาความคุ้มค่านะคะ หลายคนก็มองว่า เอ้ย มัน มันขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่รู้ทุกคนเคยได้ยินไหมนะคะ ที่คนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะบอกว่าเวลาร้านไหนขายของแพงนะคะเขาจะโอ้ยราคาสร้างบ้าน แต่สำหรับครัวบ้านดิวนะคะ หลายคนค่ะก็คอมเมนต์ไปนะคะ บอกว่าโอ้โหราคาล้างหนี้เลย อย่างนี้ค่ะมันอาจจะยังไม่แฟร์นะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อนะคะ ยังไม่ได้ซื้อยังไม่ได้อุดหนุนนะ แต่ว่ามีการคอมเมนต์ไปแล้ว คลิปนี้ค่ะขอคนที่ได้ซื้อได้ ซี เอฟ ไปแล้วนะคะสำหรับเซตนี้จากครัวบ้านดิวนะคะ สามอย่าง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า คิดว่ายังไงบ้างอร่อยคุ้มค่าคุ้มราคาไหมนะคะ จริงๆหลายๆอย่างนะ มันก็ไม่ได้เทียบเรื่องของราคาได้ ถ้าสมมติว่ามันอร่อยถูกใจนะคะ คนละคะมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ ชอบคลิปอะไรข่าวแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์และกดติดตามให้มุกด้วยนะคะ เราจะได้มาเจอกันบ่อยๆค่ะ